ยังคงมีเรื่องราวของข้อมูลในส่วนของผลิตภัณฑ์ product ของเรานะคะ วันนี้เองก็แนนเองได้เรียนเชิญนะคะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์เนื่องจากว่าณตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องยนต์ที่คุณ รักนะคะ รถที่คุณรักนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ My Fast One นั้นได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะ ใช้ไปแล้วเทไปแล้วนะคะ ใส่เครื่องยนต์ไปปุ๊บเพียงระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที เห็นผลได้เลยทำการตลาดได้ง่ายด้วยอีกเช่นกันนะคะสำหรับในช่วงต่อจากนี้ไปอยากให้พวกเราแบ็กกลับไปยังช่องแชทสภากาแฟแล้วกดเลข 111 PSK เป็นที่ 1 เสมอนะคะ ต้อนรับท่านอาจารย์วรเดชวิเศษสุวรรณกับผลิตภัณฑ์ product ดีๆจาก My Fast One ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะ
ขอบพระคุณโค้ชแนน มากครับผมอาจารย์วรเดชวิเศษสุวรรณนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอลิสา999นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ My Fast One นะฮะผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่เข้ามาใน PHK 2005 จำกัดนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตบอกนิดนึงว่างานเมื่อวันที่ 9 ยิ่งใหญ่อลังการมากครับถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับมีสมาชิกมาร่วมงานกันมากมายนะครับแล้วก็ยินดีกับหนุ่มน้อยของกัมพูชาด้วยนะครับที่ได้รถปิกอัพกลับไปนะฮะที่บ้านของตัวเองนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับส่วนผมเองก็ได้สร้อยคอทองคำ1เส้นนะฮะจากการจับฉลากรางวัลก็ได้กลับมาบ้านนะครับก็เอาดอกไม้ให้คนที่บ้านนะฮะเขาก็ยิ้มนิดนึงพอเอาทองให้นี่เด้งผึ่งขึ้นมาเลยฮะนอนดูโทรศัพท์อยู่ที่เตียงเด้งขึ้นมาเลยฮะไม่รู้เป็นยังไงนะสาวๆนี่พอเห็นทองแล้วแพ้ทางกันจริงๆครับก็เป็นที่ดีอกดีใจไปนะครับก็ขอบพระคุณ PSK 2005 จำกัดนะครับ ผมเข้ามารู้จัก PSK 2005 ได้ก็ด้วยการแนะนำของคุณสิริการนะฮะคุณอ้วนแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณอาจารย์ภัคพลนะทั้งสองท่านที่ได้แนะนำให้เราได้รู้จัก PSK 2005 นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้นำสินค้ามานำเสนอแล้วก็สินค้าก็ได้เข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทอันยิ่งใหญ่นะฮะติด top five ของประเทศนะครับผม เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเครื่องยนต์นะฮะก็จะแปลกแหวกแนวไปนะฮะบริษัทมีผลิตภัณฑ์ดีๆหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารพืชนะฮะเป็นอาหารเสริมของคนแล้วก็เป็นกาแฟนะฮะเป็น สินค้าอุปโภคบริโภคมากมายนะครับที่ขายดีอยู่แล้วในขณะนี้นะครับส่วนตัว My Fast One เนี่ยก็เป็นตัวน้องใหม่ที่เข้ามานะเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะ Engine Treatment นะนำเข้ามาจากประเทศอเมริกานะฮะเราจำหน่ายไป 18 ปีแล้วนะครับก็มีลูกค้า ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกประทับใจและใช้ต่อเนื่องมาเนี่ยก็น่าจะ 20,000 คันขึ้นไปแล้วนะฮะแล้วก็ในกลุ่มพวกอู่ในเครือชมรมรวมช่างต่างๆก็ใช้ของเรานะให้ความมั่นใจแล้วก็ให้ความ ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสารเคลือบผิวโลหะภายในเครื่องยนต์นะฮะจะไม่ใช่พวกหัวเชื้อหรือพวกสารเสริมประสิทธิภาพที่มีขายกันอยู่ตามท้องตลาดนะเราจะไม่เหมือนเขานะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งเราเป็นสารเคลือบผิวโลหะภายในเครื่องยนต์เมื่อเทใส่ในแก้วน้ำเราจะเห็นว่าตัวน้ำยาเราเนี่ยจะไหลลงไปที่ก้นแก้วเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างจากของยี่ห้ออื่นๆที่มีขายอยู่ในท้องตลาดในที่นี้เราไม่ได้หมายความว่าของเราดีเลิศประเสริฐศรีนะครับคือของเราก็ดีในส่วนของเรานะฮะแต่ของยี่ห้ออื่นเขาก็โอเคฮะของเขาก็ถือว่าเขาก็ดีนะฮะในส่วนของเขานะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราดีกว่าเขานะแต่ว่าของเราก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ใช้เป็นจำนวนมากนะฮะในประเทศไทย 18 ปีครับที่เราจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะนี่ถามว่าทำไมจะต้องใช้ My Fast One นะครับเนื่องจากว่า ทุกบ้านนะฮะทุกที่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยรถยนต์เป็นปัจจัยที่5แล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็มีรถยนต์กันทุกบ้านทุกที่นะฮะบางบ้านก็มีหลายๆคันด้วยนะครับในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภทนะไล่ไปตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกนะฮะรถทัวร์รถไถรถแทรกเตอร์รถแมคโครได้หมดนะฮะอะไรที่เป็นเครื่องยนต์ได้หมดแล้วก็ได้กับเครื่องยนต์ทุกประเภทเช่นเครื่องยนต์ดีเซลก็ใช้ได้ดีเครื่องยนต์เบนซินก็ใช้ได้ดีนะฮะหรือรถที่ติดตั้งแก๊ส LPG NGV ก็ใช้ได้ดีมากครับผลิตภัณฑ์เราช่วยลดความร้อนนะฮะของรถที่ติดตั้งแก๊สได้ดีนะครับนี่คุณสมบัติที่โดดเด่นที่เห็นได้เด่นชัดเลยนะผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะเห็นชัดภายใน10นาทีเลยค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับเมื่อใส่ไปที่เครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้10นาทีเราจะเห็นผลชัดเจนเลยภายใน10นาทีคือเสียงเครื่องยนต์เงียบลงยังเห็นได้ชัดนะฮะเครื่องยนต์กลับมาฟิตเหมือนใหม่ๆนะฮะเสียงเครื่องเงียบนะฮะ แรงอัตราแรงเพิ่มแรงม้านะฮะในจุดของเพิ่มแรงม้าเนี่ยเราก็จะพบว่าพวกกลุ่มรถแข่งดังๆเนี่ยเอาไปใช้ในรถแข่งของเขานะฮะไป modify รถแข่งใช้ในสนามแข่งกันมา10กว่าปีแล้วนะฮะเป็นที่ประทับใจและไว้วางใจแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้โชว์กันนะฮะเพราะเราไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของประหยัดน้ำมันตัวนี้ ถูกที่ถูกเวลาเลยครับผมปัจจุบันนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีบ่อน้ำมันเยอะทั้งบนบกและในทะเลนะครับแต่เนื่องจากว่าขุดมาแล้วจะต้องไป อะไรนะไปที่สิงคโปร์ไปที่อะไรนะฮะต้องไป กลั่นที่ต่างประเทศแล้วก็ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยส่งผลให้น้ำมันเราแพงมากขณะเดียวกันที่เราส่งออกน้ำมันไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านกับขายในราคาถูกกว่าที่ขายในบ้านเรา <laughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะครับขอขอบพระคุณผู้บริหารของปตท.ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับนี้ในจุดของน้ำมันแพงเนี่ยจึงส่งผลให้เศรษฐกิจ ของบ้านเราเนี่ยต้นทุนของเศรษฐกิจก็จะสูงขึ้นนะต้นทุนสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆจะราคาสูงขึ้นมากเพราะเนื่องจากต้นทุนของราคาน้ำมันเป็นปัจจัยหลักนะครับนี้ตัวเรา My Fast One เนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำมันแพงได้ดีเพราะว่ามันช่วยประหยัดน้ำมันได้ 10-30% นะฮะและอย่างตัวอย่างเช่นของ มีเคสตัวอย่างมากมายเลยครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยแต่มีเคสล่าสุดเนี่ยนะฮะนอกจากเคสของ ท่านวิศวกรที่ใช้รถโตโยต้าแล้วมีเครื่องกดวัดนะฮะปกติก่อนใช้กดได้10กิโลต่อน้ำมัน1ลิตรพอหลังใช้เนี่ยท่านกดได้ 14.3 กิโลต่อน้ำมัน1ลิตร1ลิตรนะฮะคือเพิ่มมา 4.3 กิโลแล้วก็ครั้งต่อไปท่านกดได้ถึง 15.5 กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นรถสมัยใหม่ Toyota Fortuner รุ่นใหม่มีตัววัดความสิ้นเปลืองนะครับเห็นได้ชัดเจนนะฮะเกือบ 50% ทีนี้มีเคสรายใหม่มาเมื่อวันซืนเนี่ยฮะพี่ชายเขามาคุยให้ฟังนะครับว่าน้องสาวเขาเนี่ยเป็นครูนะฮะแล้วก็ได้ใช้ My Fast One คือก่อนหน้านี้เขาขับรถไปหาคุณพ่อที่เชียงใหม่ นะครับไปกลับเนี่ยเขาใช้น้ำมันประมาณ 3,000 บาท ใช้น้ำมันประมาณ 6,000 บาทขอโทษทีใช้น้ำมันประมาณ 6,000 บาทนะฮะหลังจากที่เขาเติม My Fast One ไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ได้ขึ้นไปหาคุณพ่อที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขับรถไปกลับเขากลับมาด้วยความตื่นเต้นมากแล้วก็มาบอกพี่ชายเขาว่าไม่น่าเชื่อเลยจากเคยเติมน้ำมัน 6,000 บาทวิ่งไปกลับเชียงใหม่นะฮะเลยเชียงใหม่ไปอีกนะรู้สึกจะเป็นอำเภอ สอยดาวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาบอกจำไม่ได้นะฮะเลยเชียงใหม่ไปอีกเป็นร้อยๆกิโลนะฮะ เขาบอกว่าใช้น้ำมันไปแค่ 2,900 บาท จากเคยเติม 6,000 บาทไปกลับ เหลือ 2,900 บาท พี่ชายเขามาเล่าให้ความด้วยความตื่นเต้นมากน้องชายเขาบอกน้องสาวก็ตื่นเต้นมากแล้วเขาก็เป็นครูอยู่นะฮะเป็นครูเป็นอาจารย์อยู่ยังสอนหนังสืออยู่ยังไม่เกษียณเขาก็บอกว่าเขาจะเอาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปนำเสนอในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาในสมาคมข้าราชการครูนะฮะแล้วก็ซอยที่เขาอยู่เนี่ยเป็นซอยใหญ่นะเป็นซอยวัดกู้เขาบอกว่ามีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นพันคันเลยเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาน่าจะเป็นความเป็นครูที่วินเหล่านี้รู้จักเขาดีพอนะฮะเพราะว่าลูกๆก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของเขานะเขาคิดว่าเขาจะแนะนำได้ดีนะเขาตื่นเต้นมากนี่จะเห็นได้ว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยแต่มีอยู่นิดนึงคือว่ารถของน้องสาวคนนี้ที่เป็นครูคนนี้ เขาเป็นรถเกียร์ธรรมดานะฮะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะฮะอันนี้ก็ชัดเจนเพราะเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันมากกว่าเกียร์ออโต้นะฮะมันถึงจะประหยัดน้ำมันได้ถึงเกือบ 50% เลยนะซึ่งสอดคล้องกับรถของวิศวกรของคุณบวรสิทธิ์นะฮะหรือคุณเปียกนะฮะที่10 กิโลแล้วพอเติมแล้วได้ 15.5 กิโลนะขึ้นมา 5 กิโลกว่านะ 50% อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้เด่นชัดมากนะครับของการใช้ My Fast One ลงไปในเครื่องยนต์นะฮะนอกจากทำให้รถแรงขึ้นเครื่องนิ่มขึ้นเสียงเครื่องยนต์เงียบลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะรถกลับมาฟิตเหมือนเครื่องใหม่ๆนะฮะทำให้เครื่องยนต์ทนทานนะฮะลดควันดำนะฮะยืดอายุของน้ำมันเครื่องนะฮะทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือช่วยประหยัดน้ำมันมากอันนี้เราจะเห็นว่า ได้รับผลการตอบรับหรือการ feedback ข้อมูลมาจากสมาชิกหลายๆท่านหลายๆทีมนะที่ได้ไปใช้แล้วทั้งทีมของทางสระแก้วนะของมาดามเชอรี่ทั้งทีมของลำลูกกานะครับแล้วก็ของทางสอยดาวจันทบุรีหลายๆทีมที่ใช้แล้วนะฮะ feedback ข้อมูลกลับมามากมายเลยว่าประหยัดจริงนะรู้สึกประทับใจมากในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ว่าผลิตภัณฑ์เราช่วยแก้ปัญหาน้ำมันนะฮะราคาน้ำมันซึ่งขึ้นทุกวันนะฮะค่อนข้างจะสูงมากทุกวันนะครับ นี่อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากของ My Fast One นะเมื่อใส่ไปในเครื่องยนต์แล้วนอกจากช่วยประหยัดแล้วทำให้รถแรงขึ้นนะการเร่งแซงทันใจดีนะเครื่องยนต์เงียบเครื่องยนต์กลับมาฟิตเหมือนรถใหม่ๆแล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือสารเคลือบผิวโลหะตัวนี้เป็นของอเมริกานะฮะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีมา 60 ปีแล้วมันเข้าไปเคลือบที่ผิวโลหะของเครื่องยนต์นะฮะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันจะไปช่วยปกป้องการแรงเสียดสีของโลหะคือมันจะเคลือบเฉพาะโลหะที่เสียดสีกันนะฮะเช่นลูกสูบกระบอกสูบต่างๆที่มันเสียดสีกันส่วนไหนที่ไม่ได้เสียดสีกันนะฮะมันไม่ได้เคลือบนะฮะแล้วมันไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์ใดๆเลยเพราะมันเคลือบที่ผิวโลหะเป็นลดแรงเสียดทานเท่านั้นเองนะในเรื่องของการลดแรงเสียดทานเนี่ยมันก็ช่วยให้รถจำนวนมากเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนเช้าเนี่ยที่เราสตาร์ทเครื่อง ใหม่ๆเนี่ยน้ำมันเครื่องมันนอนอยู่ที่แท้งน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมักจะขึ้นมาวักขึ้นมาไม่ทันนะทำให้เหล็กต่อเหล็กเสียดสีกันโดยตรงนะอันนี้จะทำให้รถเราสึกหรอเร็วนะอายุการใช้งานก็สั้นลงนะครับหรือทำให้เครื่องยนต์เสียหายเร็วมากขึ้นนะฮะการ maintenance ดูแลก็เพิ่มมากขึ้นแต่ตัว My Fast One เนี่ยจะเป็นตัวไปช่วยปกป้องไม่ให้เหล็กต่อเหล็กได้เสียดสีกันโดยตรงในตอนเช้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับจึงช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ดีนะจึงทำให้เครื่องยนต์ทนทานนะใช้งานได้ยาวนานนะฮะ มีผลตอบรับจาก ผู้ใช้รถนะฮะพวกรถ ขนส่งนะฮะรถปิกอัพรถบรรทุกรถขนผักผลไม้ นะฮะจำนวนมากที่วิ่งทุกวันทุกวันเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใช้ My Fast One แล้วเนี่ยปรากฏว่าวิ่งเป็นล้านกิโลเมตรนะเครื่องยนต์เขาไม่เป็นไรเลยอันนี้จะมีข้อมูล feedback มา เยอะมากจากกลุ่มทางตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองนะฮะแล้วก็จากทางโคราชนะฮะเป็นต้นนะที่เราได้รับข้อมูล feedback กลับมาจากผู้ใช้ My Fast One ของเรานะครับและอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของสำคัญมากคือเรื่องของการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะมีลูกค้าเก่ารายหนึ่งนะโทรกลับมาด้วยความตื่นเต้นนะครับ พี่โหผมโชคดีมากเลยพี่น้ำมันพี่ช่วยผมไม่รอดตายเนี่ยเราก็เอามาเป็นอะไรล่ะเขาก็บอกว่ารถผมเนี่ยรูปเครื่องยนต์มันโชว์ขึ้นที่หน้าปัดนะฮะผมก็ยุ่งมากเลยเพราะเดินทางตลอดก็เลยไม่ได้สนใจสักทีผ่านไป3วันนะครับพออาการไม่ค่อยดีแล้วผมก็เลยขับรถเข้าอู่ให้อู่ดูปรากฏว่า ในช่างที่อู่ก็บอกว่าโอ๊ยรถคุณขับมาได้ยังไงเนี่ย หม้อน้ำคุณรั่วสายท่อยางมันรั่วทำให้หม้อน้ำในหม้อน้ำรั่วออกหมดน้ำในหม้อน้ำไม่มีเลยแห้งแกกเลยนะครับ เขาก็บอกว่าอุ้ยคุณนี่โชคแล้วเปิดเครื่องยนต์มาเครื่องยนต์ไม่เป็นไรเลยในช่างเขาก็ตกใจนะส่วนคุณธนพลก็บอกว่าโอ้พี่ผมโชคดีผมรอดตายเลยไม่รู้ ถ้าไม่ได้น้ำมันพี่เนี่ยผมเสร็จแน่เลยนะเพราะว่าน้ำมันแห้งเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่รู้ว่าสายน้ำมันรั่วนะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าท่อน้ำรั่วเนี่ยแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์ มีปัญหาแน่นอนพังแน่นอนแล้วก็ต้องมีการยกเครื่องใหม่นะค่าใช้จ่ายก็หลายหมื่นบาทนะในการที่จะยกเครื่องใหม่นะฮะทำใหม่นะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เคสอย่างนี้จะมีหลายเคสมากเยอะแยะมากเลยครับไม่ว่าจะเคสของอู่ฉัตรพัฒน์ช่างหน่องตรงข้ามกับม.ขอนแก่นนะของคุณเจ๊ใจนะฮะขับรถมาจากจันทบุรีมาบ่อทองที่ชลบุรีวิ่งมา100 กว่ากิโลนะครับปรากฏว่าพอแวะที่ชลบุรีบ่อทองเปิด เปิดกระโปรงหน้าของรถยนต์นะฮะเปิดกระโปรงแล้วเช็คดูน้ำมันเครื่องปรากฏน้ำมันเครื่องแห้งแกะเลยไม่มีน้ำมันเครื่องเลยนะครับก็เลยเอาน้ำมันเครื่องเติมลงไปแล้วก็วิ่งต่อไปได้เครื่องยนต์ไม่เป็นไรเลยอันนี้นะก็จะเป็นจุดดีจุดเด่นของ My Fast One ที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องเครื่องยนต์นะครับนี้ปกติถ้าน้ำมันเครื่องแห้งหรือหม้อน้ำแห้งในขณะที่เรารู้ตัวหรือในตอนกลางวันเนี่ยโอเคมันก็ยังพอขับไปที่อู่แล้วก็ให้อู่ดูแลจัดการแก้ไขให้ได้ทันท่วงทีโดยที่เครื่องยนต์ไม่พังแต่ถามว่าถ้าคุณไป น้ำมันเครื่องแห้งหรือหม้อน้ำรั่วจนหม้อน้ำแห้งน้ำในหม้อน้ำแห้ง ถ้าคุณขับไปตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะฮะเดินทางไกลจากบ้านไปเหนือไปใต้อย่างเงี้ยผ่านภูเขาลำเนาไพรในช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยดึกๆดื่นๆเนี่ย 4 ทุ่ม 5 ทุ่มตี 1 ตี 2เงี้ยแล้วรถคุณไปหม้อน้ำแห้ง นะฮะแล้วความร้อนขึ้นสูงสุดนะฮะเครื่องก็จะน็อกนะฮะแล้วก็ไปเครื่องน็อกกลางทางในกลางคืนมืดๆนะถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ถูกไหมฮะก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็คนจะยุ่งยากพอสมควรนะฮะในการที่จะต้องตามรถมาลากตามช่างมาดูนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีล่ะฮะ คุณลองนึกดูนะฮะว่า มันน่ากลัวมากเลยนะครับถ้าคุณไปเครื่องดับเครื่องน็อกอยู่กลาง ป่าเขาลำเนาไพรหรือในภูเขาสูงที่เส้นทางที่คุณไปในระหว่างกลางคืนมืดๆนะฮะเปลี่ยวๆไม่มีคนไม่มีบ้านไม่มีหมู่คนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันตรายมากนะครับอันนี้ถ้าคุณได้ใส่ My Fast One แล้วคุณมั่นใจได้ ในระดับหนึ่งเลยว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุที่เกิดโดยไม่คาดคิดเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัว My Fast One จะช่วยปกป้องเครื่องยนต์คุณได้สามารถคุณวิ่งต่อไปได้จนกระทั่ง คุณไปถึงอู่ได้นะฮะโดยไม่ต้องจอดพักกลางค่ำกลางคืนในที่เปลี่ยวๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น ปกติก่อนหน้านั้นเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วนะฮะก็มีการทดสอบตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะของบริษัทอื่นที่เขาขายราคาขวด 1,000 กว่าขึ้นไปนะฮะเขาใช้วิธีการก็คือใส่ไปที่เครื่องยนต์แล้วสตาร์ทเครื่องประมาณ10 กว่านาทีนะเสร็จแล้วเปิด เอาถ่ายเอาน้ำเครื่องออกหมดนะฮะเปิด ถ่ายเอาน้ำเครื่องออกหมดนะฮะแล้วก็เอารถเปล่าๆที่ไม่มีน้ำมันเครื่องนะไปวิ่งนะเป็น100 กิโลเลยฮะแล้วก็ทำการถ่ายทำไปด้วยนะครับปรากฏว่าเมื่อวิ่งมา100 กิโลกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะเปิดเครื่องยนต์ขึ้นมาทั้งหมดเครื่องยนต์ยังปกติยังวิ่งได้ปกติไม่ได้มีส่วนไหนชำรุดเลยนี่นะคือประสิทธิภาพของมันนะฮะถ้าเป็นของแท้จากอเมริกานะครับซึ่งมันมีการปกป้องถึงขนาดนั้นซึ่งเราจะเห็นมีคลิปเยอะนะฮะแต่ช่วงนี้ก็หายไปแล้วนะฮะเพราะว่าบริษัทเหล่านั้นเราไม่ทราบว่าเขามีปัญหาอะไรคือเขาขายแล้วดังมากลูกค้าเยอะมากแต่ว่าเกิดปัญหาภายในยังไงเราไม่ทราบนะเราไม่พูดถึงนะก็หายไปจนมีสมาชิกหลายๆท่านที่เคยใช้แล้วก็ตามหาสารเคลือบตัวนี้นะฮะซึ่งเราก็มา หลายๆท่านก็ได้มากลับมาใช้ใหม่แล้วก็ประทับใจมากนะครับในผลิตภัณฑ์ของเรา ครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เราก็ได้รับแขก ผู้มีเกียรติจากทางประเทศต่างประเทศนะฮะจากทางเวียดนามได้เข้ามาเยี่ยมชมที่สาขาลำลูกกาของเรานะครับท่านประธานของเราแล้วก็ท่าน ผู้บริหารระดับสูงสุดของกัมพูชาก็มาช่วยต้อนรับนะที่สาขาลำลูกกานะฮะก็มี กลุ่ม ของเวียดนามนะฮะเข้ามาเยี่ยมชมประมาณ 30-40 ท่านนะที่สาขาของเราเขาก็ happy กับสินค้าเรามากเพราะก็มาร่วมงานเมื่อวันที่9นะฮะเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการของ PSK 2005 จำกัดนะในการฉลองครบรอบ 5 ปี แล้วก็ได้มีโอกาสเมื่อวานนี้ก็มาเยี่ยมที่สาขาลูกกานะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปต้อนรับนะฮะก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ My Fast One ไปให้เขาดูนะฮะแล้วก็พร้อมกับอัลบั้มภาพนะครับปรากฏว่าสมาชิกของกลุ่มชาวเวียดนามนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะเข้ามาลุมดู My Fast One นะฮะแล้วเขารู้สึกสนใจมากเพราะที่บ้านเขาเนี่ยก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนามาอย่างแรงเลยนะฮะกำลังจะแซงประเทศไทยเราไปแล้วด้วยนะฮะทุเรียนเขาก็เป็นคู่แข่งของเราอย่างน่ากลัวนะครับ ก็เขาสนใจมากเพราะประเทศเขาเนี่ยมีรถมากทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากเขาก็จะสนใจตัว ขออนุญาตนิดหนึ่งนะของเรามีผลิตภัณฑ์ของมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วนะครับเป็นแพ็คละ5ขวดนะครับราคาก็แพ็คหนึ่งราคาสมาชิกก็700 บาทนะฮะราคาข้างขวดก็5ขวดก็950นะถ้าตกขวดละ190มาเป็นแพ็คเลยนะฮะมี5ขวดเล็ก1ขวดต่อรถมอเตอร์ไซค์1คันนะครับก็50 PV เหมือนกันราคาสมาชิก700 บาทจะแพงกับรถยนต์10 บาทนะครับแล้วก็ราคาขายปลีกก็แพ็คละ950เช่นเดียวกัน50 PV นะตอนนี้ก็เป็นที่ ขายดิบขายดีมากนะฮะของโซนลำลูกกาแล้วก็หลายๆที่นะฮะที่เพราะว่าลูกค้ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็มีเยอะมากแล้วใช้แล้วได้ผลเห็นทันทีนะครับกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างของวินมอเตอร์ไซค์ของคุณเบาๆเนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็นขวดที่2แล้วครับเขาบอกว่า ปกติเขาเติมน้ำมันวันละ50 บาทนะวิ่งวินทั้งวันนะครับหลังจากที่ใช้ My Fast One เติมไปแล้วเนี่ยเขา เติมน้ำมันแค่30 บาท นะฮะคือประหยัดไปได้วันละ20 บาทนะก็เดือนนึงประหยัดไป600 บาทปีนึงก็ประหยัดไป 7,000 กว่าบาทนะต่อ My Fast One แค่ขวดละ190 บาทเท่านั้นเองนะครับก็เราก็ออกมาแล้วคลอดมาแล้วนะครับได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับหลายๆสาขาอาจจะยังไม่ทราบข่าวนะฮะทางลำลูกกานี่ขายกันกระจาย เลย นะครับเพราะว่ากลุ่มที่มีมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมากนะครับก็ประทับใจในคุณภาพเช่นเดียวกับรถยนต์นะครับก็กลุ่มของทางเวียดนามก็ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากแต่เนื่องจากว่าเราก็พูดภาษาเวียดนามไม่แข็งแรง <laughs> ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าเป็นสปป.ลาวเนี่ยเราพูดได้ชัดเจนแน่นอนนะครับก็เลยต้องอาศัยแต่คิดว่า ท่านประธาน ที่มาจากกัมพูชาเนี่ยคงได้อธิบายกันแล้วเพราะเขาเอาผลิตภัณฑ์เราขึ้นไปถามไปคุยกันในห้องประชุมข้างบนต่อนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประเทศเวียดนามนะฮะจะเป็น ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะในการใส่ในรถยนต์นะต่อไปนะครับก็จะทำให้ PSK 205 นะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ครับก็ วิธีการใส่นะฮะให้ใส่ที่ ช่องน้ำมันเครื่องนะฮะมีหลายๆท่านนะครับ อาจจะเป็นสมาชิกใหม่นะฮะยังไม่ทราบนะว่าใส่กันที่ตรงไหนบางคนบอกว่าเอาไปใส่ที่ถังน้ำมันไม่ใช่นะครับของเราไม่ใช่หัวเชื้อที่ใช้กับถังน้ำมันนะเราใส่ที่เครื่องยนต์นะฮะตรงช่องใส่น้ำมันเครื่องเลยช่องเดียวกับที่ใส่น้ำมันเครื่องเลยเปิดฝาให้เรียบร้อยเทใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็เคล็ดลับเลยครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้10นาทีนะเพื่อให้เคลือบสารเคลือบตัวนี้เคลือบผิวโลหะได้สมบูรณ์นะเราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยนะแล้วเจ้าของรถก็จะรู้เลยเมื่อเขาขับรถออกไปเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าก่อนใส่กับหลังใส่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากนะเขาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของ My Fast One นะครับ ทีนี้ ตัว My Fast One นะครับ หลายท่านนะฮะก็มีสมาชิกเราหลายๆท่านนะฮะถือว่าขายเก่งมากนะครับสามารถแนะนำนะได้เก่งมากบางคนเนี่ยไม่ได้มีรูปภาพด้วยนะฮะแนะนำด้วยปากเปล่านี่ผมถือว่าเก่งมากเลยสุดยอดนะครับนี่เทคนิคในการแนะนำเนี่ยถ้าใช้รูปภาพนะฮะจะช่วยได้ 90% เลยนะฮะเพราะรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอก นะฮะเป็นตัวตอบคำถามของสมาชิกของลูกค้าผู้มุ่งหวังได้ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นเขาสงสัยว่าเอ๊ะรถเขาแพงๆเนี่ยเช่นเขาเป็นรถเบนซ์อย่างเงี้ยใหม่ๆเนี่ยจะใส่ได้ไหมเรามีรูปภาพรถเบนซ์รถเขาปอร์เช่อย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเรามีรูปลูกค้าที่เป็นปอร์เช่ใส่ของเราเลยนะฮะให้เห็นเลยนะครับส่งคลิปมาให้เราดูนะฮะเราก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเพราะฉะนั้นถ้ารถปอร์เช่ใส่ได้รถเบนซ์รถ BM รถวอลโว่รถยุโรปใส่ได้เพราะฉะนั้นรถญี่ปุ่นก็ไม่ต้องถามนะโตโยต้านะนิสสัน ได้ใส่ได้หมดนะฮะฮอนด้านะครับก็จะใส่ได้หมดมันก็ตอบคำถามได้นะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะรถเขาแพงๆเขารถเขาใส่ไปแล้วจะพังไหมพอเขาเห็นปอร์เช่ใส่แล้วเขาคงไม่ต้องถามนะฮะเขาเห็นเรือรบใส่แล้วคงไม่ต้องถามเห็นเครื่องบินใส่แล้วคงไม่ต้องถามนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันเป็นคำตอบไปเลยนะครับก็เห็นแล้วมันภาพมันจะตอบได้เลยว่าเฮ้ยไม่ต้องถามแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นอย่างที่เราใช้รถโตโยต้าเนี่ยเราจะไปถามอ้าวก็รถเบนซ์ก็ใส่กันรถเบนซ์ป้ายแดงก็ใส่กันรถ โตโยต้าเอาผาดวอลโว่ป้ายแดงนะรถปอร์เช่ของผู้บริหารส.อุดมเอกรถแข่งคันหนึ่งต้องหลายหลายล้านที่เขา modify ขึ้นมาไปแข่งกันในสนามชนะรางวัลกันกินเดิมพันเขาใส่กันมาตลอดเพราะนั่นมันเป็นคำตอบนะฮะว่า แล้วบางคนก็ถามว่ารถติดตั้งแก๊สใส่ได้ไหมใส่ได้ครับเพราะอู่ติดตั้งแก๊สใช้ของเรามากเลยนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์เรามากเพราะว่าเขาบอกใส่ไปแล้วนะฮะทำให้เครื่องยนต์มันทนนะรถที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยความร้อนในห้องเครื่องมันจะสูงกว่ารถสันดาปที่ใช้น้ำมันนะครับแต่ว่าพอใส่ My Fast One เข้าไปเนี่ยมันไปช่วยลดความร้อนได้ดีทำให้เครื่องยนต์ทนทานมากขึ้นนะฮะทำให้เครื่องยนต์ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกรถที่ติดตั้งแก๊สเนี่ยเครื่องยนต์มักจะ พังไวเสียหายไวต้องซ่อมแซมดูแลกันบ่อยๆแต่รถที่บ้านผมทุกคัน ติดตั้งแก๊สหมดครับ นะฮะแล้วก็ใช้มาตลอดแล้วก็ตั้งแต่ใช้ My Fast One เนี่ยรถผมไม่เคยพังเลยไม่เคยเป็นอะไรเลยครับนอกจากแบตหมด นะฮะเปลี่ยนยางอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่งั้นบางทีหม้อน้ำรั่วอย่างเงี้ยความร้อนขึ้นอย่างเงี้ยเคยนะครับหรือลืมปิดฝาช่องน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยฮะขับไปต้อง 4-5 วันอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาอย่างเงี้ยเป็นต้นเคยนะฮะเป็นประจำครับ เพราะฉะนั้น ตัวสาร My Fast One ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วย ในเรื่องรถยนต์นะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เรามีความมั่นใจว่าสมาชิกสามารถไปแนะนำนะฮะลูกค้าผู้มุ่งหวังได้ทุกที่นะฮะทั้งหมดนะส่วนใหญ่ทุกที่ทุกทางนะทุกอำเภอทุกจังหวัดก็ทุกคนก็มีรถใช้กันทั้งนั้นนะฮะเป็นปัจจัยที่5ไปแล้วนะฮะปัจจัยที่6ก็เป็นมือถือนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ My Fast One เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะได้จริงนะทำให้รถกลับมาฟิตเหมือนรถใหม่ๆนะอัตราเร่งดีขึ้นทันตาเห็นเครื่องยนต์เงียบลงนะฮะยืดอายุน้ำมันเครื่องนะอย่างเช่นเราใช้น้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลนะเราก็ขยายไปถึง 15,000 กิโลได้แล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ก็ไป save ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ1ขวดเนี่ยเรา บางคนก็ถามว่าเมื่อวานที่มี น้องท่านหนึ่งมาถามว่ารถเขาใช้น้ำมันเครื่อง 10,000 กิโล นะฮะตอนนี้มันครบ 10,000 กิโลแล้วเขาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเขาถามว่าเขาจะต้องใส่ My Fast One ไหมเราก็บอกว่าโดยปกติเนี่ยก็ 10,000 กิโลขึ้นไปเนี่ยก็ใส่ My Fast One ได้เลยนะครับเพราะว่า My Fast One เนี่ยมันใช้ได้ 10,000 ถึง 20,000 กิโลแต่ว่า ประสิทธิภาพที่มันเข้มข้นจริงๆมันก็อยู่ในช่วง 10,000 กิโลแรกเนี่ยนี่ถามว่าเมื่อใส่ My Fast One ทุก 10,000 กิโลแล้วเนี่ยมันกำไรหรือขาดทุน ก็ผลวิจัยก็ออกมาว่าการใส่ My Fast One เข้าไป1ขวดเนี่ยมันช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท นะครับเขาวิจัยออกมาแล้วนะวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับผมก็เคยคิดแล้วส่งไปในไลน์กลุ่มบ้างแล้ว เมื่อประหยัดได้ 5,000 ถึง 6,000 บาทแต่เราซื้อ My Fast One ใส่ไป1ขวดเนี่ยมันแค่ราคาสมาชิก690เราจ่ายเงินไป690เพื่อซื้อ My Fast One 1ขวดแต่เราได้ประหยัดน้ำมันไป 5,000 ถึง 6,000 บาทเพราะฉะนั้นยังไงยังไงเราก็กำไรแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใส่ทุกหมื่นกิโลได้เลยครับนะฮะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนถ่ายมันน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลเราก็ใส่ My Fast One ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นเคล็ดลับนะครับ บางท่านก็ ถามมาว่า ตัว My Fast One เนี่ย มัน ใส่ไปแล้วมันจะมีคราบสิ่งสกปรกเกาะอยู่ที่แท้งเครื่องยนต์ไหมนะฮะเพราะว่ามีช่างหลายๆท่านบอกว่าใส่ไปแล้วมันนานๆเข้ามันจะมีคราบเหนียวๆเกาะอยู่ที่เครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์สกปรกมากอะไรเงี้ยมีผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับอันนี้เราขออนุญาตเรียนให้ทราบเลยว่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์แล้วไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์เลยเพราะใช้กันในอเมริกามา60 ปีแล้วนะเป็นนวัตกรรมที่สูงสุดของอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นไว้วางใจได้แล้วก็เรามีหลักฐานนะฮะเปิดเครื่องยนต์โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเปิดเครื่องยนต์มาเปิดเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกของน้ำมันดีเซลของสิ่งสกปรกตกค้างในเครื่องยนต์ของเศษสิ่งโลหะสึกหรอลงมาเนี่ยเยอะแยะดำไปหมดแต่เปิดเครื่องที่ใช้ตัวน้ำมันเราเนี่ยสารเคลือบเราเนี่ย เครื่องยนต์ใสสะอาดมากเลยครับนะไม่ สะอาดมากผิดมากเลยเขามีการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นของเราไม่มีสารตกค้างเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะที่เราไม่พูดถึงนะฮะเราไม่มีสารตกค้างเหมือนยี่ห้ออื่นนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้สมาชิกทุกท่านมั่นใจได้ไว้วางใจได้ว่าของเราไม่มีสารตกค้างในเครื่องยนต์แล้วก็ไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์แล้วก็ใส่ไป 2-3 หมื่นคันแล้วเนี่ยไม่เคยมีรถคันไหนบอกว่าใส่ของเราแล้วมีปัญหานะฮะถ้ารถคันไหนพิสูจน์ได้ว่าใส่ My Fast One แล้วมีปัญหาต่อเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะเรายินดีเคลมนะฮะรับผิดชอบหมดทุกบาททุกสตางค์นะฮะเรามีอู่ชั้นนำอยู่ในเครือทั่วประเทศที่จะช่วยดูแลนะซ่อมแซมให้ทุกอย่างแต่ว่า 18 ปีเรายังไม่เคยเคลมให้ใครเลยนะครับยังไม่มี ผู้ใช้รถใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะมาบอกเราว่าใส่แล้วไม่ดีใส่แล้วมีปัญหาใส่แล้วเกิดนู่นเกิดนี่ไม่มีนะฮะมีแต่ส่วนใหญ่แล้วบอกว่าใส่แล้วประทับใจใส่แล้วดีประหยัดน้ำมันลดแรงขึ้นดีนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้สมาชิกทุกท่านมั่นใจได้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรา 18 ปีแล้วนะฮะที่ จำหน่ายในประเทศไทยนะฮะส่วนในอเมริกาเนี่ยก็ใช้กันมานานแล้วนะครับเขาใช้กันในเครื่องยนต์ในรถแข่งนะครับแล้วก็ในกลุ่มพวกสงครามนะอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะในพวกรถถังในปืนต่อสู้อากาศยานนะฮะในเครื่องบินในเรือรบนะฮะเป็นต้นนะฮะของเราเรือรบที่สัตหีบเราก็ เอาไปให้เขาใช้นะฮะขายให้เขาใช้ทหารเรือก็ใช้กันเยอะมากนะชอบมากนะในทหารเรือนะครับ ส่วนเครื่องบินที่บ้านเราก็จะมีเครื่องบินส่วนตัวหรือเครื่องบินเล็กเนี่ยใช้ของเราอยู่ส่วนเครื่องบินใหญ่อย่างเช่นพวกของการบินไทยของอะไรเนี่ยเราก็คงไม่มีโอกาสเข้าไปนำเสนอนะฮะเพราะว่าเขา บริษัทใหญ่ๆของน้ำมันก็คงไม่ให้เราเข้าไปนะฮะเพราะว่าเขาคงไม่ยอมนะครับก็เราก็ไม่คิดจะไปเสนอหรอกเพราะว่ามันคงน่าจะกว่าจะถึงผู้มีอำนาจในการตัดสินใจสั่งซื้อน้ำมันเราเนี่ยมันน่า จะยุ่งยากมากนะฮะคงไม่คุ้มกันนะฮะเราก็ไม่คิดจะไปนำเสนอนะฮะแต่ก็ใช้เฉพาะในพวกกลุ่มรถยนต์นะฮะพวกเรือนะฮะเรือประมงเนี่ยทางกลุ่มทางภาคใต้เนี่ยมีโอกาสได้ใช้เยอะที่ชุมพรนี่ใช้เยอะนะเรือประมงนะครับ ครับก็ครบเวลาตามที่ทางโค้ชได้กำหนดไว้ให้ผมพูดประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็ครบเวลาพอดีครึ่งชั่วโมงนะครับก็ขอสรุป ตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้เกียรติให้ความไว้วางใจในการใช้ My Fast One นะครับก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ถ้าหากมีสมาชิกท่านใดสงสัยตรงไหนนะฮะก็เปิดโอกาสให้สอบถามได้ครับขอเรียนเชิญสอบถามได้เลยครับครับ
ค่ะท่านใดมีคำถามไหมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะมีคำถามค่ะท่านอาจารย์จาก ในช่องแชทนะคะถามมาว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมาเติม My Fast One เลยจะมีปัญหาน้ำมันเครื่องจะล้นออกไหมหรือเกิดอาการอื่นๆไหมคะ
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากครับ <coughs> ทุกครั้งที่เติม My Fast One เนี่ยของเราเนี่ยมันมีแค่ 150 ml เท่านั้นเองนะหรือพูดง่ายๆก็คือ150 cc นะเพราะฉะนั้นเติมเข้าไปยังไงไม่เกินนะฮะไม่เกินแน่เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งก็ใช้อย่างน้อย4ลิตรนะฮะหรือ4ลิตรครึ่งถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยก็ใช้7ลิตรถ้าเป็นพวกรถทัวร์รถบัสรถบรรทุกเนี่ยใช้กัน20ลิตรเพราะฉะนั้นไม่มีผลนะของเราจำนวนนิดเดียวเองนะฮะเพราะว่าเราจำกัดแค่เฉพาะเพราะบางยี่ห้อเนี่ยเขาใช้กันตั้ง270 ml หรือ250 ml ซึ่งตัวนั้นมันเยอะเกินไปของเราเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันไม่มีผลเสียแต่ว่ามันสิ้นเปลืองนะสิ้นเปลืองเกินไปเพราะฉะนั้นไม่รับประกันถ้าไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์นะแล้วก็ไม่เกินน้ำมันเครื่องครับสามารถชักที่วัดขึ้นมาเช็คได้เลยว่ามันไม่เกินมันนิดเดียวมันไม่เยอะครับผมสบายใจได้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคำถามนะคะแล้วก็คำตอบจากท่านอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็คุณ
ครับผม
ลุงกิตบอกว่าตอนที่ผมเติมเอาไปใส่ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์เขาจะเติมขาดให้เหลือไว้ตามที่เราจะเติมผมเติมแล้วสตาร์ทเครื่อง10นาทีเสียงเครื่องลดเสียงดังทันทีเลยครับ 30% อ้าวสุดยอดมากค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
สุดยอดจริง ค่ะ แล้วก็ท่านใดมีคำถามอีกไหมคะจะเปิดโอกาสให้สอบถามอีกสักหนึ่งถึงสองท่านค่ะมีไหมคะ มีไหมเอ่ย หรือถ้าอย่างไรนะคะสามารถที่จะพิมพ์ลงมาในช่องแชทนะคะแล้วเดี๋ยวท่านอาจารย์วรเศรษฐ์จะเข้าไปตอบคำถามให้กับพวกเราได้นะคะขอขอบคุณท่านอาจารย์วรเดชด้วยนะคะอยากจะพวกเราแบ็กกลับไปยังช่องแชทสภากาแฟค่ะแล้วส่งสติกเกอร์หัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์วรเดชวิเศษสุวรรณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้เองนะคะกับเรื่องราวดีๆจากผลิตภัณฑ์ My Fast One นะคะพวกเราก็ได้รับชมและรับฟังกันไปแล้วนะคะท่านอาจารย์คะอย่าลืมฝากเรื่องของรีวิวนะคะเข้ามาในช่องแชทนะคะให้กับพี่น้องชาว PSK ของเราด้วยนะคะว่ารีวิวดีๆนะคะจะได้เอาไปโพสต์ใน Facebook จะได้ทำการตลาดกันด้วยนะคะกับรถแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบรถใหม่รถเก่าเป็นอย่างไรนะคะฝากท่านอาจารย์ด้วยนะคะ